สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับมื้อนี้ผมมาที่สวนยางนี่ครับ บ้านสวนไทญ้อคือเก่านะครับ มาถ่ายคลิปนี่ครับมื้อนี้ มาสองคนนี่ครับ ทีมงาน ทั้งเบิดของเพจมีสองคนนะครับ เบิงสาวญ้อนะครับมะนาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอย่างมื้อนี้เขามาอย่าง
มาหาเห็ด
ฮะมาหาเฮ็ดอะไรเฮ็ดอยู่ใส่ ใส่เฮ็ดได้เหรอฮะ
ไม่มีสักดอกค่ะ
มันมีสักดอก นี่นี่นี่เบิ่งดูฮะมันข้างในมีอย่างได้อย่างบ่ได้มาหาเฮ็ด ได้ข้าวเกรียบครับ
ข้าวเกรียบ
มื้อนี้สิมาถ่ายคลิปนะครับ โปรโมทนี่ครับข้าวเกรียบนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ สั่งช่วยหน่อยนะครับ มันหลายแล้ว ขายซอยข้าเจ้าเขาจนเต็มเฮือน เบิ่งอันมาสองคนนะครับอ c เซสซอรี่นะครับ ที่เตรียมมาทั้งเบิดนะครับ กับบักหลายเลยอะคือมาตั้งแต่บ่ายสี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วยังไม่ได้ยังอยู่นะครับกำลังดังไฟนะครับอันนั้นเพื่อนดังเอง ดังเพื่อที่สิจีเขาเขียบนะครับ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากเบิ่งว่ามะนาวนะครับ เอสทางใดอันไม้ไผ่นี่ก็ผ่าเองนะครับ ผ่าจนแบบ โอ้โหมีแบบภาพเบื้องหลังให้เบื้องน้ำนะครับ ว่ายามผ่าเป็นจังใดนะครับ จนหัวแตก ตอนนี้กำลังให้ฟืนมันเป็นถ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวสิจีอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ให้นางแบบพักก่อนนะครับ เป็นพักก่อนนะครับสุดนี้ก็ฮ้อนฮ้อนไปแล้วโอ้โห
เหมือนไรไข่ยังไว้เป็นไรนี่
กินอย่างไรกินนะ
แป้งเปิ้งออกไปเลย
อืม
กินโค้กค่ะ เอามาเติมให้ หน้าก็แบบยังสด
อืม
ทายังมากลูกออกเบิด
เหงื่อแตกสดๆยุงกระหลาย สุดยอดครับบ้านสวนไทญ้อนี่
สู้ชีวิตมาก
มาบริจาคเลือด <laughs> มาบริจาคเลือด
อืม
อืมถือว่ามาปิกนิกนะครับ <laughs>
รอติดตามนะคะทุกคน
อะไรนะ
รอติดตามคลิปแรก
เราติดตามคลิปแรกในรอบหลายเดือนนะครับ นี่ ก็คือมาปิกนิกกันสองคน <laughs> อยู่บ้านสวนนะครับ นี่ แต่ว่าฮ้อนเอ้ามากเลยนะ แล้วกับฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานเนาะ มันก็เลยทำให้ฟืนกระเปียกนะครับ แล้วก็ยุงก็หลาย ก็เลย เออทำให้แบบ มันเดี๋ยว เดี๋ยวสักหน่อยสีภาพมันลงให้มันเป็นอะไรจะสีถ่ายต่อนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจข้าวเกรียบนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยอุดหนุนได้นะครับ แล้วก็รอติดตามว่ามะนาวเนี่ยสีถ่ายคลิปเป็นจังไดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นยังไงต่อไปนะครับ
รอติดตามค่ะ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ